ชมกันต่อค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะสุวิทย์ แรกสวย ยกมาลูกนี้ เราเป็นคะแนนค่ะจตุพล อภินันท์เสิร์ฟ แรกพอได้ให้กฤษดาอัดมา เหนียวค่ะสุป สุปการแล้วส
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all
วนคืนลูกนี้ จตุพลนะคะตีฉลับบล็อกลงไป set point ของพยัคฆ์เซนเซ อูเสิร์ฟมาค่อนข้างดีค่ะ เอาค่ะพยัคฆ์เซนเซจะได้บุก ไหลมาลูกนี้ใหม่เต็มมือสุปการ สวนคืนตี ฉลับบล็อกออกไปค่ะ จตุพล จักรวรรดิค่ะลงมาเสิร์ฟ โอ้บอลแรกล้นสามมาลูกนี้ยังเก็บทันค่ะ ตีข้ามมาก่อนค่ะวัชเรศ แล้วสวนจากสามเมตร ยังเก็บได้นะคะสมุทรปราการ ให้ดูอีกครั้งค่ะ จากแดนหลังลูกนี้เป็นคะแนนค่ะจตุพล โอ้โห ตีหลังค่ะพีรพัฒน์ เอาค่ะบอลแรกสวย จาก เสิร์ฟอีกครั้งค่ะสุวิทย์ หนาวค่ะคราวนี้บอลแรกได้ ยกมาที่ จตุพลค่ะลูกนี้ตีฉลับบล็อกไป อย่างนำได้อยู่ค่ะสมุทรปราการสิบเอานะคะ บอลแรกไม่ดีค่ะยักษ์เซนเซ แก้ไขไปก่อน บอลสั้นไม่ถนัดเท่าไหร่ วีรพัฒน์ตีฉลับบล็อกเก็บได้ค่ะด้านหลัง จตุพลต้องแก้ไข เก็บได้เหมือนกันค่ะพยัคฆ์เซนเซ สุภการได้บุกอีกครั้งจตุพลมาเน้นๆโอ้ติดจักรพงศ์ค่ะอ่าแล้วจะสู้ลูกนี้สุวิทย์ตีไม่ ต้องมาเสิร์ฟค่ะสุภชัย บอลแรกพอได้บอลสั้นมาติดบล็อก ยังเก็บได้ค่ะ จตุ